สวัสดีค่ะ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ช่างมองไม่เห็น ตัดจุกลูกสิบขวบก่อนวัยอันควร แม่เครียดหวั่นลางร้าย หญิงสาวชาวพิมาย โวยร้านตัดผม ตัดจุกลูกชายสิบขวบก่อนเวลาอันควร หวั่นเกิดลางร้าย ตามตำราโบราณ ลั่นไม่ใช่เรื่องเล่นๆ วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาววันวิสาแก้วอำนาจ อายุ สามสิบเจ็ด ปี ชาวบ้านนาตาหิน ตำบลหนองระเวียง อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ได้นำภาพของเด็กชายวีรภาพเกลี้ยรำ อายุ สิบ ปี ซึ่งเป็นลูกชาย โพสต์ลงโซเชียล ซึ่งมีข้อความว่าร้านตัดผมหน้าโรงเรียน น้ำตาล ตัดผมให้ลูกค้าแบบนี้ เขาเรียกว่าตัดได้ห่วยมาก แล้วบอกว่าคิดว่ามีจุกเดียว เอาตาที่ไหนมาบอกว่ามีจุกเดียว มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆค่ะ หายไปครึ่งหัวโดยผู้สื่อข่าวได้เข้าไปสอบถามนางสาววันวิสาแม่ของน้องวีรภาพได้บอกว่าสาเหตุที่ต้องนำภาพทรงผมของลูกโพสต์ลงโซเชียลในครั้งนี้ ก็เพราะว่าร้านตัดผมที่ลูกชายไปตัดนั้นช่างตัดผมได้ตัดผมจุกของลูกชายหายแหว่งไปครึ่งหนึ่ง เพราะลูกชายของตนไว้ผมจุกมาตั้งแต่เด็กๆจำนวนสองจุก แต่ช่างตัดผมไปตัดผมเสียทำให้ผมจุกไม่เท่ากัน ตัวเองหลังเห็นทรงผมของลูกชาย จึงได้นำภาพลูกชายมาโพสต์ลงโซเชียล เพราะต้องการให้ช่างตัดผมดูทรงผมของเด็กให้ดีก่อนว่าเด็กเขาไว้ผมจุกหลังจากผมจุกถูกตัดออกไป ลูกชายก็ไม่สบายใจ เพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุร้ายกับตนเอง ส่วนแม่เองก็ไม่สบายใจ เพราะการที่จะตัดจุกผมได้นั้น จะต้องมีการประกอบพิธีตัดผมจุก โดยพระภิกษุสงฆ์จะเป็นผู้ตัดให้เท่านั้น ตามตำราความเชื่อโบราณ ซึ่งเมื่อลูกชายอายุครบ สิบสอง ปี ก็สามารถตัดผมจุกออกได้ แต่ที่ร้านตัดผมมาตัดผมจุกแบ่งไปหนึ่งจุก ทำให้ผมจุกไม่เท่ากัน ตนเองรู้สึกไม่สบายใจดังกล่าว ขอขอบคุณแหล่งข่าวสนุก ดอท คอม ค่ะ